สงกรานต์ move on แล้วหรือเปล่า ควงแขนสาวมายไปทำสวย ต่อมาภาพถูกลบอย่างไว เรียกว่าถูกจับตามองมาสักพักแล้วค่ะสำหรับความรักครั้งใหม่ของไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะหลังจากที่ได้กลับมาใช้สถานะคำว่าโสดอีกครั้งนั้น หลายคนค่ะพุ่งเป้าไปที่ความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวมายด์ณภศศิหรือมายอุทัยทิพย์ในทันทีว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่าและถึงแม้ว่าสงกรานต์กับมายยังไม่ออกมาฟันธงถึงเรื่องความสัมพันธ์ว่ามีข้อเท็จจริงแค่ไหน แต่ล่าสุดค่ะทางด้านหมอออนออนอุมาได้โพสต์ภาพขอบคุณทั้งคู่ที่เข้ามาใช้บริการในการดูแลเส้นผมกับทางคลินิกของเธอเอง จากนั้นไม่นานค่ะหมอออนก็ได้ลบภาพของมายด์ณภศศิออกไปอย่างไว เหลือเพียงภาพเธอกับสงกรานต์พร้อมแก้ไขแคปชั่นที่เขียนขอบคุณเพียงฝ่ายชายเท่านั้นงานนี้ค่ะด้านชาวเน็ตคอมเมนต์กันใหญ่เลยค่ะว่าเมื่อกี้ยังโพสต์ขอบคุณทั้งคู่อยู่เลย ลบเร็วจัง ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงกันแน่ คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ